หลังจากเฮ็ดข้าวจานเดียวให้สามีแล้ว เราก็มาเฮ็ดน้ำยาต่อเลยค่ะ หิวแล้วพี่น้อง ตำพริกแล้วก็หอมกระเทียมกระชายใส่กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตำเครื่องแกง สมุนไพรกับพริกเสร็จแล้ว เราก็เอาเนื้อไก่ที่ต้มใส่เมื่อกี้สีกไว้อย่างดีเด้อค่ะ มาตำใส่ ในระหว่างที่ตำพริกแกงเราก็สิมาเคี่ยวกะทิรอนะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดน้ำยาป่าเด้อค่ะ หลานบอกว่าอยากกินน้ำยากะทิสิมาหาว่าซั่น คันบ่มาน้าก็กินผู้เดียวเด้อค่ะเด้อ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันแตกมันเด้อพี่น้อง คันมันแตกมันซ่าเราก็เติมมันเข้าไปให้มันแตกจักหน่อยค่ะ จากนั้นก็เอาพริกแกงที่เราตำใส่สมุนไพรใส่ไก่ลงไป คั่ว เป็นไดพี่น้อง แตกมันดีคักบ่บัดนี้ แล้วก็เอาตีนที่เราต้มมาใส่ไปเลยค่ะ พร้อมก้อนเลือดนะคะ ตามด้วยน้ำต้มสมุนไพรเด้อค่ะ เด้อ น้ำต้มสมุนไพรอย่าทิ้งเด้อค่ะ อย่าเอาน้ำเปล่าใส่เด้อค่ะ น้ำต้ม เป็นอันว่าเรียบร้อยพี่น้องค่ะ มาค่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาโฮมมาโตมเด้อค่ะ เด้อ น้ำยาไก่ น้ำยาขนมจีนไก่ของยายสาวเด้อค่ะ แซ่บขนาดเด้